ก่อนอื่นนะครับก็ขอกราบขอบคุณแฟนๆที่ติดตามคลิปแรกของพวกเรานะครับ เที่ยวคันธรรมพระดูเต่าเพกแล้วก็ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับคำแนะนำแฟนๆที่ติดตามนะครับ พวกเรายินดีรับฟังคำติชมคำแนะนำนะครับ ต่อไปเราจะทำคลิปภาษาพื้นบ้านให้เข้ากับช่องของเรานะครับ คนแคมของ Channel ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคนแคมของมื้อนี้นะครับ ผมก็จะขออนุญาตเว้าถึงยุคของการแพร่ระบาดของโควิด-19 บัดนี้การที่เราจะออกไปเที่ยวหม่องนั่นหม่องนี้ในช่วงนี้ก็บ่สามารถจะเดินทางไปเที่ยวต่างอำเภอต่างจังหวัดใดสะดวกปานใดนะครับเฮาก็เลยมีเรื่องดีๆจะแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องแฟนๆได้เห็นวิถีชีวิตของตำบลนาแวงเฮาจะพาไปเที่ยวในตำบลนาแวงแต่ก่อนอื่นจะไปเที่ยวนะครับเฮาจะพาไปเบิ่งพิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำโขงของตำบลนาแวงเฮาหม่องนั่นจะบ่งบอกว่าในตำบลนาแวงเฮามีหม่องใดมีหยังแน่น่าสนใจเป็นตาเบิงชุมชนใดแน่นะครับทั้งเบิดมีอยู่13หมู่บ้านมีหยังแน่น่าสนใจเฮาก็จะพาไปเบิ่งศูนย์พิพิธภัณฑ์อารยธรรมลุ่มน้ำโขงตำบลนาแวงศูนย์ตัวนี้ตั้งอยู่วัดบ้านบุ่งขี้เหล็กหมู่ที่4ตำบลนาแวงซึ่งได้รับความเมตตาจากเจ้าอาวาสเพิ่นให้ศาลาหลังหนึ่งตั้งเป็นศูนย์นะครับก็มีทีมงานของทีมวิจัยตำบลเพิ่นนะครับได้ส่งเสริมได้เฮ็ดคนแคมของ Channel สิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมนะครับเนาะครับพี่น้องตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงศูนย์ข้อมูลข่าวสารพิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำโขงตำบลนาแวงแล้วครับ ผู้เห็นอันนี้ก่อนเลยพี่น้องครับรอยพระพุทธบาทสวยงามทีเดียวสร้างมาคือสิสร้างมาหลายปีตั้งแต่อดีตเจ้าอาวาสคนก่อนหลวงปู่จันทร์หอมสุภัทโรมาเบิ่งกันพี่น้องนี่คือแผนที่ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์บ่งบอกจุดท่องเที่ยวของลุ่มน้ำโขงตำบลนาแวงว่ามีอย่างนี้ตามมองผิวตามแผนที่ก็จะเห็นว่าทางที่จะเป็นทางเชื่อมมาจากอำเภอเขมราฐหลังจากนักท่องเที่ยวอาจจะมาในช่วงออกจากถนนคนเดินเขมราฐก็สิเข้าบ้านโพเมืองก่อนเลาะตามเส้นแม่น้ำโขง อันนี้คือ โดยคร่าวๆที่ลงในแผนที่นะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องสนใจ ยังบ่ทันหูมองไป ก็ให้เขามาในวัดบุ่งขี้เหล็กซะก่อน มาเบิ่งพิพิธภัณฑ์ อารยธรรมลุ่มน้ำโขงแล้วก็มาเบิ่งในแผนที่แผนผังนี่ว่า อยากไปหมู่ใด เพิ่นก็สิมีบอกแล้วก็มีรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆให้เห็นแต่ละ เพราะว่าจะดึงออกมาจากแผนที่แต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านว่าจะมีหยังแหน่นี่ก็เป็นประวัติความเป็นมาคร่าวๆของตำบลนาแวง ไปเดินเบิ่งของจริงในจุดท่องเที่ยวของวัดบัดไปครับ
นะครับ นักท่องเที่ยวหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาของปู่ นะครับ ที่เคย เคารพศรัทธาของปู่เนาะก็จะมีวัตถุมงคลนะครับให้พี่น้องเฮาได้ บูชานะครับไปไว้ติดเนื้อติดโตนะครับใน ตู้ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับมาเพิ่นได้ทำบุญถวายสังฆทานก็จะมีส่วนมากก็จะเป็นเจ้าอาวาสนะครับเพิ่นนั่งอยู่นี่ก็มหาบัณฑรสุธีโล นะครับที่คอย ให้พรให้หยังรดน้ำมนต์นะครับ อันนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับ พระแก้วมรกตนะครับ
เป็นพระเก่า
เป็นพระที่ประจำวันเกิดของหลวงปู่นะครับ
โอ้
พระแก้วมรกตเป็นพระประจำวันเกิดเพิ่น
ปู่นี่ก็คือเจ้าอาวาสคนก่อน
แม่นๆครับหลวงปู่จันหอมสุภัทโลนะครับ
อ๋อ นี่บ่ครับ ไปว่างตรงนี้เลยครับนี่
อันนี้ก็จะเป็น มี
พระปางต่างๆตัวนี้คือที่สำคัญนะตัวนี้
พระปางต่างๆของคน
นี่ตัวนี้เนาะ
อันนี้ก็นี่แหละก็ถือว่า ตอนนี้นะครับตรงที่เพิ่น มีโครงการ มีความคิดว่าอยากจะสร้างเจดีย์เพื่อไว้
อาทิ
อัฐิของหลวงปู่ตอนนี้ก็บ่ทันได้สร้างก็ได้เก็บไว้นี่ก่อนนะครับนี่คือ
โอ้
อัฐิของหลวงปู่
เพิ่นเสียมาจักปี ปีหนึ่งบ่
เพิ่นเสียก็
ปี
ปี 62นะครับ
ใด ปี 62เนาะ2 ปีแหละ
เพิ่นเสีย4 กุมภาพันธ์ 62นะครับก็มาพระราชทานเพลิงเพิ่น
ครับ
ก็วันที่8 มีนา 63นะครับ
ครับ อันนี้คือเพิ่นผู้เพิ่นสร้างเจดีย์สร้างวัดนี่เนาะหลวงปู่นี่เนาะ
ครับเพิ่นสร้างให้เพิ่นนะครับ
โอ้ เดี๋ยว
ที่ขออนุญาตได้ เชิญครับได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาขึ้นมาฮอดชั้นห้าเริ่มอากาศดีสูงเย็นเห็นวิว เป็นพระบรมสารีริกธาตุ พระสังกัจจาย มาเบิ่งกันพี่น้องโอ้สวยงามเต็มไปด้วยพระพุทธรูปองค์เล็กองค์น้อย นี่ผ้าสีเหลืองหล่อโอ้สวยงามดีพี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้เราก็ขึ้นมาฮอด ชั้น6เป็นจุดสำคัญของมหาเจดีย์อีกจุดหนึ่งที่พ่อแม่พี่น้องนักท่องเที่ยวทุกคน นี่คือชั้นพระศรีอริยเมตไตร เป็นองค์ใหญ่สวยงาม ครับหลังจากเข้าขึ้นมาแต่ละชั้นของ มหาเจดีย์ นี่คือชั้นที่7เป็นชั้นจุดชมวิวเราจะเห็นนะครับนี่คือด้านหลังผมนี่แหละครับข้างล่างนี่จะเป็นถนนยุทธศาสตร์ครับเขมราฐโขงเจียม ฝั่งทั้งข้างนี่ก็จะเป็นฝั่งสปป.ลาวโอ้น้ำโขงครับเห็นน้ำโขง นี่ก็เป็นชุมชนพี่น้องบ้านบุ่งขี้เหล็ก นะครับ นี่คือถนนยุทธศาสตร์ เลยพิจารณาก็จะเป็นตามแผนผังในแผนที่พิพิธภัณฑ์นี่ก็โรงเรียนบ้านบุ่งขี้เหล็ก นะครับ สวยงามครับย่ามนี้ ผมก็ย่านความสูงนะครับก็บ่กล้าส่อง แนมไปไกลๆครับพี่น้องสิเห็นทางพุ่นละ อำเภอนาตาลครับ แล้วก็ด้านหน้านี่ภูเขานี่ก็จะเป็นภูทำทอง เป็นพระองค์สวยงามพระเจ้าใหญ่องค์แสน ตั้งตระหง่านอยู่ จุดนี้จะเห็นความสวยงามภูทำทองเลยดีครับชั้น7มหาเจดีย์วัดบ้านบุ่งขี้เหล็ก จะมีบันไดขึ้นมีลิฟต์ขึ้นสะดวกสบายครับพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวกัน ขึ้นมาชมวิวถ่ายภาพได้นะครับครับพี่น้องหลังจากเข้า ลงมาจากกราบพระอยู่มหาเจดีย์แล้วเขาก็ย่างมาลานพระขาวก็จะมี ป้ายบ่งบอกว่าลานพระขาวนี่พระพุทธรูปจักองค์ทั้งหมดมี56องค์ แล้วก็ บ่งบอกแต่ละองค์ว่ามีความหมายจังใดนี่คือลานพระขาวครับ พระพุทธรูป56องค์สวยงามทีเดียวครับด้านหน้าของลานพระขาวก็จะเป็นรูปเหมือน ของหลวงปู่ จันหอมกับสำเร็จรุ่น เป็นหม่อง พระราชทานเพลิงศพหลวงปู่เพิ่นในอดีตนะครับเอาขึ้นมากราบเพิ่น ครับ เป็นจังไดครับ แฟนๆคนแคมของของเฮามื้อนี้เฮาก็ได้พา นำเที่ยวเยี่ยมชมศูนย์พิพิธภัณฑ์ข้อมูลข่าวสารอารยธรรมลุ่มน้ำโขงครับมาหม่องเดียว อาจจะเห็นว่าในพื้นที่ตำบลนาแวง มีหม่องใดแน่เป็นตาเที่ยวในเชิงธรรมชาติเชิง ฝีไม้ลายมือ ก็ได้เห็นนะครับในพิพิธภัณฑ์เป็นภาพรวม นะครับ อยู่ที่วัดบ้านบุงขี้เหล็ก แล้วก็เฮาก็ได้เยี่ยมชมวัดบ้านบุงขี้เหล็กก็ได้ขึ้นไปมหาเจดีย์เจ็ดชั้นได้เยี่ยมชมวิวกับพระศรีอริยเมตไตร ไปเที่ยววังมัจฉา ไปเบิงลานพระขาว56รูป ไปเบิงพระสีทอง28รูป โอ้แล้วก็อีกหลายๆอย่างสิ่งปลูกสร้างครับในยุค ปัจจุบันนี้ของวัดบ้านบุงขี้เหล็กมีเจ้าอาวาสคนใหม่ก็คือท่านรองเจ้าคณะอำเภอเขมราฐมาเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านบุงขี้เหล็กพระมหาบัณฑรสุธีโลเป็นพระหนุ่ม ถึงมีความรู้ความสามารถหลายด้านตอนนี้เพิ่นก็กำลังศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกอยู่นะครับเป็นนัก พัฒนาพระพิธีกรรมพิธีการกระส่งเสริมการท่องเที่ยวต่อเนื่องมาสมกับอดีตเจ้าอาวาสของปู่จันหอม ที่ได้เพิ่นได้เกริ่นไว้ช่วงเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ว่าอยากให้พระรูปนี้มาเป็นเจ้าอาวาสต่อจากเพิ่นในวัดบุงขี้เหล็กนั้นก็มีการพัฒนา อย่างต่อเนื่องมีการปลูกหญ้ามีการบูรณะอาคารหรือว่าโบสถ์หลังเก่าให้ดีขึ้นแล้วก็รองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็มีอาคารเป็นโบสถ์ซึ่งให้ หน่วยงานราชการหรือหน่วยงานเอกชนเนี่ยมาอบรมใช้สถานที่ได้นะครับจังไดก็ฝากแฟนๆของคนแคมของของเฮามากราบไหว้สักการะบูชาขอพรในช่วงโควิดนี้ก็ นักท่องเที่ยวก็อาจสิบ่หลายคือเก่าแต่ว่า ก็น่าจะมาคนชุมชนของเฮาเองนี่น่าจะมาเที่ยวกราบไหว้ขอพรทำบุญตามกำลังศรัทธาครับแต่ละหม่องเพิ่นบ่ได้มีกำหนดกฎเกณฑ์ดอกไม้ บูชาแล้วแต่สิให้ นะครับหรือว่าอยากมาร่วมถวายสังฆทานเพลหรือว่าอยากจะมาร่วมถวายเป็นสี จากผมทราบข้อมูลสีนี่คือมาทาเองก็ได้มาทาพระพุทธรูป56รูปนี่ก็ได้หรือว่าจะไปทาหยังก็ได้ในวัดนี่แล้วแต่ท่านสะดวกสิมาถวายนะครับก็คือว่า นอกจากจะมาเรียนรู้มาเห็นแหล่งท่องเที่ยวจุดสำคัญของวัดบุงขี้เหล็กและก็การบริหารจัดการของพระคุณเจ้าวัดบุงขี้เหล็กแล้ว ก็ยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องชุมชนวัดบ้านบุ่งขี้เหล็ก วัดบ้านโรงเรียนรู้สึกว่าตอนนี้บ้านบุ่งขี้เหล็กกระโดดขึ้นมาเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่มีความสามัคคี ทั้งสาม องค์กรนี่ได้มีความสามัคคีกันดีก็ส่งเสริมให้บ้านเมืองเพิ่นมีความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ก็ดีอกดีใจนำแทนพี่น้องบ้านบุ่งขี้เหล็กที่มี เจ้าอาวาสคนใหม่มาอยู่แล้วก็เจ้าอาวาสคนเก่าได้สร้างไว้ดีนะครับแล้วก็มีผู้นำชุมชนหลายๆฝ่ายนะครับได้ร่วมบูรณาการร่วมกันก็ขอชื่นชมพี่น้องชาวบ้านบุ่งขี้เหล็กมีแหล่งท่องเที่ยวดีๆมีทางยึดเหนี่ยวจิตใจที่ดีนะครับแล้วก็ สำบนำก็ขอบคุณแทน หน่วยงานองค์กรวิจัยตำบลนาแวงที่เพิ่นเมตตาพี่น้องบ้านบุ่งขี้เหล็กได้อนุญาตให้เฮ็ดเป็น พิพิธภัณฑ์ แหล่งเรียนรู้ตำบลนาแวงซึ่งก็ได้พาพี่น้องเขาไปชมมาแล้วก็ถือว่า สมบูรณ์ครับมาหม่องนี้ทึ่งได้กราบพระไหว้พระ แล้วก็ได้เห็น ภาพรวมของตำบลนาแวงหลายๆอย่าง พี่น้องก็ขอฝากนะครับขอบคุณหลายๆแนะนำของ คนแคมของ Channel นะครับก็ขอขอบคุณสถานที่วัดบนมุกิเล็กที่ให้ ช่องคนแคมของ Channel ของเฮาได้มาถ่ายทำ ก็ขอฝากแฟนๆให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ เพื่อให้กำลังใจของ คนแคมของ Channel ของเฮานำ แล้วก็มือต่อๆไปเฮาก็จะมีคลิปใหม่ๆให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมแต่เฮาก็จะเดินตามเส้นทางของที่พิพิธภัณฑ์ที่อันทีมงานของเฮาได้เข้าไปถ่ายทำแล้วก็จะ สิไปสืบเสาะแสวงหาไปตามที่เพิ่นแนะนำใน พิพิธภัณฑ์นั่นแหละครับเพื่อจะให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งนำผู้ที่บ่ได้มีโอกาสได้มาเบิ่งนะครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ พี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ คลิปต่างๆที่ออกจากคนแคมของ Channel ของเฮา และก็คำติชม คำแนะนำ คนทีมงานคนแคมของเฮายินดีครับที่จะ รับฟังปัญหาต่างๆหรือมีงานมีการใดๆจะเรียกใส่คนแคมของ Channel ก็ยินดีครับ ในนามของคนแคมของ Channel ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับผมบาวี่คนแคมของ Channel ขอบคุณครับ